สวัสดีครับอยู่กับบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของบังนัทไว้ด้วยนะครับและสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2568 3 คู่ที่บังคัดมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางสำหรับทุกท่านนะครับก็จะเป็นบอลจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับสตาร์บู บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจะเป็นมิดเดิลสโบรพบกับอิปสวิชทาวน์และคู่สุดท้ายนะครับผมจะเป็นบอลบุนเดสลีกา2เยอรมันนะครับจะเป็นฮันโนเวอร์พบกับชาลเก้04และก่อนที่บังจะพาทุกท่านไปฟังการวิเคราะห์นะครับบังขอฝากอะไรสักนิดหนึ่งครับท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่บังขอแนะนำครับ Solo 78S การันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนครับผมบังการันตี ท่านใดสนใจนะครับผมก็ทักมาสอบถามบังได้ที่ Line @bn79 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายกว่านั้นครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับส่วนตอนนี้นะครับเราไปเช็คผลงานของคู่แรกเลยนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับสตาร์บูนะครับผมผลงานการเจอกันของ2ทีมนี้นะครับผม head to head ใน 10 นัดหลังสุดนี้ก็เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่เอาชนะไปได้ 7 เกมนะครับเสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม โดยในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นสตาร์บูนะครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ 2-1 และเกมนั้นก็เป็นสตาร์บูนะครับที่ต่อด้วยนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเจอกัน 10 นัดมาเนี่ยเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่ทำได้จะแจ้งกว่านะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมใน 5 นัดหลังสุดนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยแพ้ให้กับมาร์เซย์ครับ 1-0 แล้วก็ชนะอตาลันต้านะครับในบอลยูฟ่านะครับ 4-0 ชนะโอแซ 2-0 ชนะบาซ่า 2-1 แล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอกับลิวนะครับ 1-1 นะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับผมของทางปารีสก็ชนะรวดทั้ง 5 นัดนะครับชนะโอแซชนะองเช่ชนะลองชนะแอตแลนตาชนะโอแซนะครับผมตรงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยยังถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนฟอร์มผู้มาเยือนอย่างสตาร์บูครับผมใน 5 นัดหลังสุดนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมฟอร์มปีนี้ดูแข็งแกร่งนะครับสำหรับสตาร์บูโดยชนะ 4 แพ้ 1 นะครับเกมแพ้ก็แพ้ให้กับมักเซนะครับ 2-1 นะครับที่เหลือชนะเลออาฟ 1-0 ชนะ ปารีส FC 3-2 ชนะสโลวานบาติสลาวานะครับ 2-1 แล้วก็นัดล่าสุดนะครับถล่มอองเช่ไป 5-0 นะครับต้องบอกว่าฟอร์มปีนี้ร้อนแรงเหลือเกินสำหรับสตาร์บูส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับแพ้โมนาโกนะครับ 3-2 นะครับที่เหลือก็ชนะเม็ดชนะบอนบี้ ชนะปารีส FC แล้วก็ชนะบาติสลาวานะครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็เกมเยือนก็ดีเช่นกันเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมที่มันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่สูสีนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็สตาร์บูส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับตารางคะแนนณปัจจุบันตรงนี้ปารีสอยู่อันดับ1นะครับแข่ง7นัดชนะ5เสมอ1แพ้1นะครับยิงได้13ประตูเสีย5นะครับมี16แต้มนะครับส่วนทางสตาร์บูครับผมอยู่อันดับ3แข่ง7เท่ากันนะครับชนะ5และก็แพ้2นะครับยิงได้14เสีย7นะครับดูเปอร์เซ็นต์การได้ประตูนะครับ13กับ14นี่ก็ใกล้เคียงกันเสียก็ใกล้เคียงกันนะครับถือว่าสูสีนะครับสำหรับการ ทำประตูทำสกอร์นะครับผมตรงนี้ และในส่วนของตาราง ราคาของคู่นี้นะครับเป็นเจ้าบ้านครับปารีสต่อที่เปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2นะครับเป็นราคาคู่ลูกครึ่งควบ2น้ำจะเป็นน้ำลบ10กับน้ำลบ5นะครับตรงนี้ส่วนราคาปัจจุบันครับผมก็ยังคง อยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็มีบางเจ้าแล้วนะครับที่ขยับไปเป็นลูกครึ่งขยับลงนะครับเป็นลูกครึ่งนะครับตรงนี้ในราคาลูกครึ่งควบ2เนี่ยก็เป็นราคาน้ำลบ5นะครับ ส่วนราคาลูกครึ่งเนี่ยเป็นราคาน้ำขาวนะครับและในส่วนของราคาหน้าเสือจะเป็นเช่นไร ราคาเปิดมาให้กับเจ้าบ้านนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อที่ลูกครึ่งควบ2นะครับเป็นน้ำลบ5นะครับน้ำแดงลบ97นะครับส่วนสตาร์บูนะครับเป็นน้ำดำนะครับ83นะครับตรงนี้บอกว่าเป็นราคาสวยนะครับสำหรับสตาร์บูนะครับตรงนี้ และในส่วนของราคารองนะครับลูกครึ่งนะครับก็เป็นราคาน้ำขาวครับจ่ายปารีส82นะครับส่วนทีมเยือนนะครับสตาร์บูเป็นราคาน้ำแดงลบ96นะครับตรงนี้นะครับราคา2ราคาเนี่ยถ้าเราจะอยู่ปารีสเนี่ยอย่างน้อยๆวันนี้ต้องมี2เม็ดนะครับสำหรับปารีสราคาแรกนะครับถ้า2เม็ดก็ มุมหนึ่งแต่ถ้าราคารองลงมาก็กินเต็มนะครับตรงนี้ก็ คิดดูครับ2เม็ดไหวไหมสำหรับปารีสนะครับในเกมนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสตาร์บุก ฟอร์มช่วงนี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับสตาร์บุนะครับส่วนราคาสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับสูงเต็มเกม91 3เกมเต็มเกมนะครับ93นะครับจ่าย ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้ง2ทางนะครับตรงนี้แต่สำหรับบังมองว่าเกมนี้มีโอกาสนะครับที่จะสูงเต็มเกมนะครับผมเนื่องจากนะครับ เปอร์เซ็นต์การทำประตูของทั้ง2ทีมเนี่ยฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับผมตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับผมที่จะสูงเต็มเกมนะครับส่วนราคาพู1คูณ2ราคาพู1คูณ2เปิดมาให้กับเจ้าบ้านนะครับจะชนะที่1บาท26สตางค์ไม่แปลกครับผมยังไงปารีสดูเป็นต่ออยู่แล้วแน่นอน เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะชนะมีสูงครับผมแต่ขาดไหมอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมจะขาดไหมอีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าสตาร์บุกไม่ใช่ขี้ๆนะครับสำหรับ ฟอร์มในฤดูกาลนี้นะครับตรงนี้ ก็ลองดูเอาครับ ว่าจะไหวไหมสำหรับปารีสนะครับ2 เมตรจะไหวไหมแต่สำหรับบางมองว่าวันนี้เกมนี้ปารีสอาจจะชนะครับแต่คงไม่ขาดเพราะว่าต่อหนักเหลือเกิน สำหรับ ฟอร์มอย่างสตาร์บูนะครับดูต่อหนักไปครับแพงไปนะครับผมสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงฉะนั้นเกมนี้นะครับบังขอลุ้นเชียร์สตาร์บูนะครับผมเกมนี้ลุ้นเชียร์สตาร์บูนะครับ ใครคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับใครชอบปารีสนะครับกด1แต่ใครชอบสตาร์บูนะครับกด2นะครับตรงนี้ แต่ถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่ม VIP ครับแต่ ทักทายมาได้ครับที่ Line @bn79 นะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยเอาละครับเราไปต่อกันคู่ที่2คู่ที่2จะเป็น ระหว่างนะครับ มิดเดิลสโบพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้จะเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ และคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:00 นะครับส่วนฟอร์มเป็นยังไงนะครับเราไปเช็คกันเลยครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของ2ทีมนี้นะครับก็เป็นมิดเดิลสโบนะครับเอาชนะไปได้5เสมอ3และแพ้ไป2เกมนะครับผมโดยฤดูกาล2นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางอิปสวิชทาวน์ที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป1เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับผม ส่วนฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบใน5นัดหลังนะครับชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยหนักไปทางเสมอนะครับเป็นการเสมอเปตันนะครับ 2-2 ชนะ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 เสมอสโต๊กแล้วก็นัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับพอร์ตสมัธไปครับ 1-0 นะครับส่วนฟอร์มในบ้านนะครับ5นัดหลังสุดนี้ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับโดยเป็นการชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดยเป็นการชนะสวอนซี 1-0 แพ้ให้กับดอนคาสเซอร์ 4-0 แล้วก็ชนะเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด 1-0 ชนะเวสต์บรอมวิช 2-1 แล้วก็เสมอสโต๊กนะครับ 0-0 นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มในบ้านของทางมิดเดิลสโบส่วนทีมเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับ ชนะ3เสมอ2นะครับยังไม่แพ้นะครับผมโดยเป็นการเสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ 2-2 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 ชนะพอร์ตมัธ 2-1 เสมอบริสตอลซิตี้ 1-1 แล้วก็ชนะนอริชซิตี้นะครับนัดล่าสุด 3-1 นะครับส่วนฟอร์มทีมเกมเยือนฟอร์มเกมเยือนถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมโดยเป็นการชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับโดยเป็นการชนะโอแซ 3-0 เสมอกับเบอร์มิงแฮม 1-1 เสมอบอมลี่ 1-1 แพ้ให้กับเปตัน 1-0 แล้วก็เสมอกับบิตตอซิตี้นะครับผมฟอร์มไม่ค่อยดีแต่หนักไปทางเสมอนะครับสำหรับอิปสวิชทาวน์นะครับ การเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันของ 2 ทีมนี้นะครับมิดเดิลสโบรครับอยู่อันดับ 2 นะครับแข่ง 9 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 12 เสีย 6 นะครับมี 18 แต้ม ส่วนทางอิปสวิชทาวน์ครับอยู่อันดับ 9 แข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 15 เสีย 8 นะครับยิงได้ 15 เสีย 8 ถือว่าทำประตูได้เยอะนะครับมี 13 แต้มนะครับสำหรับอิปสวิชทาวน์ส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับผมราคาสำหรับคู่นี้เปิดเสมอมานะครับมิดเดิลเปิดเสมอมาเป็นราคาน้ำ-5นะครับส่วนใหญ่เป็นราคาน้ำ-5และราคาปัจจุบันนะครับก็เป็นเสมอน้ำ-5นะครับสำหรับมิดเดิลสโบรนะครับแล้วก็มีการปรับค่าน้ำให้สำหรับทีมเยือนลดลงเล็กน้อยนะครับตรงนี้ส่วนราคาหน้าเสือเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ราคาเปิดมาเป็นมิดเดิลสโบรต่อเสมอนะครับ-5น้ำแดง-99นะครับส่วนอิปสวิชเป็นราคาน้ำดำนะครับ84นะครับส่วนราคารองลงมานะครับอย่างมิดเดิลต่อปอนะครับก็เป็นราคาน้ำแดงเช่นกันนะครับ-75ส่วนทางอิปสวิชก็เป็นน้ำดำนะครับ ที่60นะครับผมใน2ราคานี้ก็จะเป็นราคา8เสมอนะครับก็จะเป็น84นะครับส่วนราคาปอนะครับจะเป็นราคา60นะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับราคานี้สำหรับอิปสวิชทาวน์ส่วน สกอร์สูงต่ำนะครับกำแพงเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงน้ำ89ส่วนสกอร์ต่ำนะครับน้ำ94ซึ่งก็ห่างกันไม่มากนะครับอยู่ประมาณ5สตางค์นะครับผมตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้จริงๆแล้วก็ทั้ง2ทางนะครับผมแต่เนื่องด้วยนะครับผม2ทีมนี้มีเปอร์เซ็นต์การเสียประตูต่อเกมต่ำนะครับเฉลี่ยอยู่แค่1ลูกต่อเกมนะครับฉะนั้นแล้วเกมนี้บังมองว่านะครับโอกาสที่จะต่ำเต็มเกมนะครับมีโอกาสสูงนะครับผมส่วน ราคาพู1คูณ2นะครับก็สนับสนุนนะครับมิดเดิล ทีมเหย้าจะชนะที่2บาท72สตางค์ส่วนอิปสวิชทาวน์นะครับทีมเยือนจะชนะที่2บาท47สตางค์แล้วก็เสมอจ่ายอยู่ที่3บาท25สตางค์นะครับก็ถือว่าสูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่ดูอิปสวิชมีภาษีมากกว่าเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้ฉะนั้นแล้วนะครับเกมนี้นะครับเมื่อเทียบฟอร์มการเล่นแล้วครับบังขอลุ้นเชียร์อิปสวิชทาวน์นะครับผม แต่อยู่ที่ว่าจะอยู่ราคาไหนครับราคาเสมอนะครับก็น้ำเท่านี้นะครับส่วนราคา ลองปอนะครับผมก็จะเป็นราคาน้ำแห้งๆนะครับเท่านี้นะครับผมก็ ลองเลือกดูนะครับว่าจะอยู่ราคาไหนกันนะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับใครชอบมิดเดิลสโบก็กด3นะครับส่วนใครชอบอิปสวิชทาวน์ก็กด4เข้ามานะครับผมร่วมกันคอมเมนต์ได้นะครับว่าใครชอบทีมไหนใครเชียร์ทีมอะไรนะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับ2คู่มาเลยครับคู่สุดท้ายนะครับผมคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็น บุนเดสลีกา2เยอรมันนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างฮันโนเวอร์พบกับชาลเก้04นะครับผมคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม และในส่วนของผลงานสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับ เอาละครับผลงานการเจอกันนะครับของ 2 ทีมนี้นะครับ Head to Head 10 นัดหลังสุดนะครับเป็นฮันโนเวอร์นะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับผม โดยในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นฮันโนเวอร์นะครับที่เอาชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับผมตรงนี้ส่วนฟอร์มของทางฮันโนเวอร์นะครับใน 5 นัดหลังสุดตอนนี้ก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 3-0 เสมอกับดินาโมเดนเดส 2-2 นะครับชนะอาร์มิเนียบิเลเฟล 3-1 เสมอกับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ 2-2 แล้วก็บอลอุ่นเครื่องนะครับชนะ เฮลเลนเชอร์นะครับ 2-1 นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มของทางฮันโนเวอร์นะครับถือว่าฟอร์มพอใช้ได้นะครับส่วนฟอร์มในบ้านนะครับ ถือว่าค่อนดีเลยทีเดียวนะครับผมชนะ 4 แพ้ 1 นะครับโดยเป็นการชนะไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับ 1-0 ชนะมักเตเบิร์กนะครับ 3-1 แพ้ให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 3-0 แล้วก็ชนะอาร์มิเนียบิเลเฟลนะครับ 3-1 แล้วก็ ชนะเฮลเลนเชอร์นะครับในอุ่นเครื่อง 2-1 นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มในบ้านของทางฮันโนเวอร์นะครับถือว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะครับส่วนทีมเยือนนะครับอย่างชาลเก้ 04 ครับฟอร์มโดยรวม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับฟอร์มดีเช่นกันนะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับโฮสไตน์คิวนะครับ 1-0 นะครับแพ้ให้ชนะมักเตเบิร์ก 2-0 ชนะกอยเทอร์เฟิร์ส 1-0 ชนะอาร์มิเนียบิเลเฟลนะครับ 2-1 แล้วก็ แพ้ในอุ่นเครื่องนะครับโบฮีเมียน 3-2 นะครับตรงนี้เป็นฟอร์มโดยรวมของทางชาลเก้ส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดหลังสุดของชาลเก้ก็ทำได้ดีนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับโดยเป็นการเสมอให้กับโลโคโมทีฟไลซิกนะครับ 0-0 แล้วก็ชนะดินาโมเดสเดน 1-0 ชนะมัตเตเบิร์ก 2-0 ชนะบิเลเฟลครับ 2-1 แล้วก็แพ้โบฮีเมียน 3-2 นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มของทางการเล่นเป็นทีมเยือนของชาลเก้ 04 นะครับส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันครับตารางคะแนนณปัจจุบัน ชาลเก้อยู่อันดับ 2 นะครับแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 นะครับยิงได้ 10 เสีย 5 มี 18 แต้ม ส่วนทางฮันโนเวอร์ครับอยู่อันดับ 5 แข่ง 8 เท่ากันนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับยิงได้ 15 เสีย 10 มี 17 นะครับคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เกมนี้ก็จะวัดผลนะครับถ้าใครชนะก็จะโดดขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเกมนี้ชาลเก้ชนะก็จะโดดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับส่วนถ้าฮันโนเวอร์ชนะก็จะโดดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวเหมือนกันครับฉะนั้นเกมนี้ก็เป็นเกมที่กดดันทั้งสองทีมนะครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ส่วนราคาครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมานะครับให้กับทางเจ้าบ้านนะครับต่อครึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำ-10นะครับ และราคาปัจจุบันครับก็ยังคงที่ครึ่งลูกนะครับแต่ราคามีการปรับลงนะครับราคาน้ำมีการปรับลงนะครับก็แต่ก็ยังเป็นราคาน้ำ-10อยู่นะครับ และนี่ก็ส่วนของราคาหน้าเสือนะครับราคาเปิดมาฮันโนเวอร์ต่อครึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำขาวนะครับขาวไปปลายจ่ายอยู่ที่ 89 นะครับส่วนชาลเก้จ่ายอยู่ที่ 96 นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับกำแพงเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมสูงจ่ายสูงเต็มเกมนะครับจ่ายน้ำที่ 79 ส่วนต่ำนะครับเป็นน้ำแดงนะครับลบ96 นะครับตรงสกอร์สูงต่ำนี้บางมองว่านะครับเกมนี้นะครับมีตำแหน่งจ่าฝูงนะครับเป็นตัวกดดันนะครับเกมนี้นั้นทั้งคู่ก็ เป็นบอลบุอะฮะนะครับก็มีโอกาสที่จะยิงกระฉูดกันทั้ง2ทีมนะครับวันนี้ดูแล้วสูงเต็มเกมน่าจะมีโอกาสมากนะครับสำหรับคู่นี้ และในส่วนราคาพูล1คูณ2นะครับก็ทีมเหย้าจะชนะจ่ายอยู่ที่1บาท91สตางค์นะครับทีมเยือนจะชนะจ่ายอยู่ที่3บาท45สตางค์และเสมอจ่ายอยู่ที่3บาท80สตางค์นะครับตรงนี้ก็ ทีมเหย้านะครับอย่างฮันโนเวอร์ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะ มากกว่าทางชาลเก้เล็กน้อยนะครับตรงนี้ กลับมาที่ราคาแฮนดิแคปนะครับครึ่งลูกนะครับต่อครึ่งลูกเป็นราคาน้ำตรงนี้นะครับจ่าย 89 และ 96 นะครับซึ่งเป็นราคาที่จ่ายใกล้เคียงกันนะครับแทบจะเป็นราคาน้ำลบ10แล้วนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่สูสีสำหรับทั้งคู่นะครับแต่เกมนี้นะครับฮันโนเวอร์จะได้เปรียบการเล่นในบ้านและฟอร์มในบ้านของทางฮันโนเวอร์ก็เหนียวแน่นและแข็งแกร่งนะครับผมโดยเป็นการชนะไปถึง4เกมนะครับส่วนฟอร์มของชาลเก้นะครับเกมเยือนก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ชนะ3มา3เกมนะครับผมตรงนี้ไม่ได้แย่สำหรับชาลเก้นะครับแต่ เกมนี้บังมองว่าฮันโนเวอร์จะเก็บชนะในบ้านได้ฉะนั้นเกมนี้นะครับบังขอแนะนำเชียร์ฮันโนเวอร์นะครับท่านใดชอบฮันโนเวอร์ก็กด5นะครับท่านใดชอบชาลเก้ก็กด4นะครับกด6นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ3คู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับผมคู่แรกนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับสตาร์บุขอแนะนำเชียร์สตาร์บุนะครับคู่ที่2มิดเดิลสโบกับอิฟสวิตทาวแนะนำเชียร์อิฟสวิตทาวนะครับคู่ที่3ฮันโนเวอร์พบกับชาลเก้นะครับคู่นี้แนะนำเชียร์ฮันโนเวอร์นะครับชอบไม่ชอบยังไงคิด ร่วมกันคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นมาได้นะครับผม ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็สวนนะครับผมและคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจของทุกๆท่านนะครับที่จะเลือกลงทุนก่อนลงทุนนะครับก็อยากให้เช็คราคาและก็คิดกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะลงทุนนะครับและท่านใดนะครับที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่นะครับก็ขอแนะนำครับผมอีกครั้งหนึ่ง Solo 78S นะครับบังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่ LINE @bn79 นะครับผมส่วนวันนี้นะครับบังก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ